ก็รับดูดวง 25 นาที 4 คำถามนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้อนาคตของตัวเอง โดยไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิด ไม่ต้องใช้เวลาตกฟากนะครับ บอกแค่ชื่อเล่น แล้วก็ผมก็หลับตาเห็นทุกอย่าง คำถามยอดฮิตนะครับ อยู่ที่ไหนแล้วรวย ทำอะไรแล้วรวย คนเราชีวิตเราเอารวยไว้ก่อน ให้หมดหนี้หมดสินนะครับ หรือว่าจะรวยด้วยวิธีไหนล่ะ ทำอาชีพอะไร จะเจอคู่แท้ไหม เอกสารสัญญา ธุรกิจ หนี้สิน หรือตามทวงหนี้ใครสักคน จะได้คืนหรือเปล่า หรือว่าคดีความต่างๆ คุณผู้ชมสามารถที่จะ เขาเรียกว่ารู้คำตอบก่อนใคร เพื่ออนาคตของตัวเอง ผมบอกไว้เลยว่าแม่นแน่ๆ เพราะว่าผมใช้สมาธิขั้นสูงนะครับ ผมเป็นไซคิกนะครับ ไม่ใช่หมอดูปกติ แต่เป็นหมอดูพลังจิตนะครับ I'm a psychic แล้วก็ผมมีสมาธิขั้นสูงมาตั้งแต่อายุ 3 ขวบ ปัจจุบันนี้ผมอายุ 55 ปีนะครับ ก็ผมหมอแกนนะครับ ถ้าใครอยากจะดูดวงสำคัญที่สุด ติดต่อมาได้ที่ Line @POPATAS 2021 ต้องไม่ลำบากเรื่องการเงินนะครับ ความหมายก็คือมีเงินจ่ายค่าครูได้ โอเค แล้วก็ไม่ลำบากใจ มีความศรัทธา มีบุญบารมี มีบุญสัมพันธ์กัน ผมก็จะดูดวงให้นะครับ เพราะว่าผมไม่อยากไปซ้ำเติมความยากลำบากของคนนะครับ บอกคุณผู้ชมอย่างว่า วันนี้ถ้าเราไม่รู้ชะตาชีวิตตัวเอง ไม่รู้อนาคตเลย เราก็วางแผนตามที่เราวางแผนด้วยสติปัญญาของเรา ซึ่งสติปัญญาเรามันก็น้อยนิด ประสบการณ์เราก็ยังไม่เท่ากันแต่ละคน บางคนเกิดมาเขามีรายล้อมไปด้วยที่ปรึกษา มีผู้ที่ประสบความสำเร็จ มีอะไรเงี้ย เวลาเขาจะไปถามไถ่ผู้รู้หรือไปปรึกษาเนี่ย มันก็ได้คำตอบที่หลากหลาย แต่มันใช่ตัวเราหรือเปล่า แล้วก็คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ ผมบอกให้เลยนะ นักธุรกิจใหญ่แม้กระทั่งรวยระดับโลก ต้องดูหมอ ต้องดูหมอแน่นอน ต้องดูดวง แม้กระทั่งคนที่เป็นคนจีน คนมาเลเซียหรือคนหลาย ๆ ประเทศสิงคโปร์ หรือแม้กระทั่งฝรั่ง ยังต้องดูดวงเลย ฉะนั้นถ้าใครแบบอยากจะรู้อนาคตต้องดูดวง เราก็ดูตามศักยภาพตัวเรานะครับ ถ้าอยากจะดูฟรี ผมก็ทำนายดวงอยู่แล้วทุกๆ วัน แล้วก็ถ้าใครอยากจะดูส่วนตัวนั่นอีกเรื่องหนึ่ง 25 นาที 4 คำถาม ได้คำตอบแน่นอน อ่ะ ก็ติดต่อได้ที่ Line @POPATAS 2021 มีคำว่า at นะครับ POPATAS 2021 เป็นภาษาอังกฤษ POPATAS นะครับ